คนไทยหายจน
มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว
ครับ
ครับ
นะฮะ ก็ก็เราเคยมีกรมโหรน่ะ
อ่า
นะฮะ
ครับ
นะฮะกรมโหรเนี่ยกรมโหรหลวง
ครับ
ครับ
แล้วมีมานานประจำราชสำนักมานาน
ครับ
พระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัยเนี่ย
ครับ
คำนวณสุริยคราสยังได้ คือกรมโหรเนี่ยเขาอยู่ในกระทรวงวัง
อ่าในสมัยก่อน
นะฮะ นะฮะอยู่ในกระทรวงวัง
ครับ ครับ
นะครับโหรก็มีหน้าที่ส่วนมากก็อยู่คู่กับสถาบัน
ครับ
นะฮะก็มีการคำนวณปฏิทิน
ครับ
นะฮะเรื่องของดวงดาว
ครับ
นะครับแล้วก็การพยากรณ์พยากรณ์เนี่ยถวายพระมหากษัตริย์
ครับ
นะครับ ถวายเจ้านาย
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องแก้ไขปัญหา ของประเทศด้วยนะฮะ
ครับ
เราจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ไหมฮะอย่างเงี้ยถามได้ไหมฮะ
นะฮะ อ่านะฮะ ก็เห็นดาวพฤหัสนะ
ครับ
นะฮะดาวพฤหัสมันคือกฎหมายถูกไหม
ครับ
อ๋อ
รัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับการใช้ความรู้
ครับ
นะครับไอ้ดาวพฤหัสตอนนี้อยู่ไหน อยู่ตรงราศีเมษ
ครับ
นะฮะก็มาทับลัคนาเมือง ทับอาทิตย์
หมายความว่า
ตนุเศษในดวงเมืองก็หมายถึงเนี่ยตัวกฎหมายเนี่ยจะต้องปรับปรุง
อ่
ครับ
นะครับเพราะนั้น
า
ในราศีเมษ
หมายความว่าจะจะเริ่มประมาณเดือนเมษาเลยครับ
ครับ มันมันมันคือดาวพฤหัสเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ถึงเดือนพฤษภา
คือการเมืองเนี่ยใช้โหราศาสตร์ในการสร้างความชอบธรรมเช่นให้ฉันปกครองไปนะเพราะว่าจะเจริญรุ่งเรืองเพราะโหรได้ทำนายไว้
อ่า ครับ อ่า นะก็คือนักการเมืองเนี่ยใช้นักโหราศาสตร์เป็นเครื่องมือ
ครับ
นะในการขึ้นมาเถลิงอำนาจ
ฮะ
แล้วก็อยู่ในอำนาจเนี่ยให้ยาวนานมั่นคงไว้นั้นเถอะ
ครับ
ครับ
นะครับนักการเมืองใช้วิธีใดก็ได้
ฮะ
นะให้ตนเองอยู่
อ่ะผมว่าคำถามที่คนยังตื่นกลัวกันอยู่เนี่ยปีสองศูนย์หนึ่งสองเนี่ยนะฮะ
นะฮะ ครับ
ครับ
ฮะ
เราจะทำตัวยังไงคือควรจะยังไงฮะ กับปีนี้ที่คนเขาหวั่นหวั่นกันอย่างนี้
ครับ ดาวเสาร์เนี่ยถือว่าเป็นดาวโทษทุกข์นะ
ครับ
นะครับและดาวเสาร์เนี่ยจรเข้ามาแล้วก็เล็งลัคนาเมือง
ครับ
นะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวเสาร์มาอยู่ตรงนี้ที่จริงได้มาตรฐานที่ดี
ฮะ
นะเพราะนั้นมันน่าจะพัฒนา
ครับ
นะครับน่าจะก้าวหน้าขึ้นมาน่าจะปรับไปในสภาพที่ดีขึ้น
ครับ
แต่ด้วยเหตุที่ดาวเสาร์มาเล็งลัคนาเมืองเนี่ยทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นจุดเสีย จุดแตก
ครับ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าในการพัฒนาขับเคลื่อนเนี่ยยังไงก็ต้องระมัดระวังปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
ที่เรียกว่าดวงแตกไง นะครับ ดวงแตกเนี่ยมันก็หลายเรื่องนะแตกเรื่องอะไร ก็มองว่าดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนกรรมะ กรรมะคือไข่การบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
อืม
นะครับคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละเป็นปัญหา
ในปี สองพันสิบสอง เนี่ยนะครับเศรษฐกิจโดยดูจากการเคลื่อนที่ของดวงดาวต่างๆแล้วเราเห็นเป็นยังไงบ้างครับ
นะฮะ ครับ นะฮะดาวการเงินการคลังของรัฐเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์
ครับ อ๋อ
ในดวงเมืองท่านวางไว้ตรงราศีมีน
ครับ
นะครับคือตอนนี้เนี่ยไอ้ปัญหาที่มันเกิดเนี่ย นะครับก็คือดาวเสาร์ที่ผ่านมานะเดินโคจร
ครับ ครับ
แล้วก็เล็งดาวเศรษฐกิจดาวคู่นี้เป็นคู่ศัตรูฮะ นะครับเพราะนั้นมันก็เลยเกิดความเสียหายทางด้านสุดทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
นะที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับต่อเนื่องด้วย ตั้งแต่ที่ผ่านมาด้วยนะครับคือเวลาที่ดาวเสาร์อยู่
ครับ
นะครับแต่ดาวเสาร์เนี่ยจะเดินหน้าไปแล้วถอยหลังกลับเข้ามาราศีกัน เพราะฉะนั้นปัญหาเศรษฐกิจมันก็เกิดแล้วเกิดซ้ำซ้อนซ้ำซาก นะฮะ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันมีดาวอีกองค์หนึ่งที่พอจะคุ้มชะตาเมืองได้
ครับ
นะครับก็เรามองถึงเรื่องดาวพฤหัส
ครับ
ว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่ให้สรรพสรรพคุณ
ครับ
ครับ
นะฮะคอยคุ้มครองเมืองอยู่ ไอ้ที่ปีห้าสี่ที่มันเกิดเหตุการณ์แล้วทำไมพระพฤหัสไม่ช่วย นะครับก็บอกอ๋อปีห้าสี่พระพฤหัสเป็นอุบาท แล้วก็โคจรถอยหลัง
อืม
นะคือมองจากโลกไปแล้วเห็นแต่ที่พฤหัสจะโคจรเดินไปข้างหน้า
ครับ
กลับโคจรถอยหลัง
ครับ
ครับ
นะครับแต่ปีหน้าหลังวันที่สามมกราไปเนี่ย นะครับ
ปีหน้าคือสองศูนย์หนึ่งสองนี่แหละ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั่นแหละใช่
ครับ
นะครับพระพฤหัสก็จะโคจรเดินหน้าในราศีเมษ นะครับก็ไปทับอาทิตย์ในดวงเมือง ทับลัคนาเมืองแล้วเข้าสู่ราศีพฤษภ
ครับ
ในวันที่สิบห้าพฤษภาปีห้าห้า พฤหัสได้เป็นดาวคุ้มครองเพราะนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาที่มันเกิดนะฮะก็ก็ก็มีตัวคุ้มอยู่ไง
ครับ
อาจารย์พูดถึงแค่เดือนพฤษภาหลังพฤษภานี่ผมกลัวเรื่องน้ำนี่มีอีกไหมฮะ
นะฮะ อ่ามี
ธาตุน้ำใหม่มีอีกแล้วเหรอครับ
มีนะฮะแต่ว่าพฤหัสยังเดินดีอยู่นะก็เดินดีไปถึงนั่นแหละถึงสิงหากันยานั่นแหละ
ครับ
ครับ
แต่ว่าพอสิงหากันยาก็ต้องระวังแล้วพฤหัสจะถอยหลังอีกครั้งหนึ่ง
ก็ช่วงช่วงช่วงฝนช่วงน้ำมา
ช่วงน้ำมาพอดี
เอ่อแล้วประจวบกับดาวอังคารเด
อีก
นะดาวอังคารจรเข้าไปแล้วผ่านดาวเสาร์ช่วงนั้น
ครับ โอ้โห
แล้วไปผ่านราศีตุลธาตุลม
ครับ
ครับ
นะครับแล้วไปกุมกลาหูคู่ธาตุลมในราศีธาตุน้ำ
ครับ ครับ
แต่ปีหน้าเนี่ยมันมีมันมันมันอุบัติภัยมันเปลี่ยนโฉม
คือ
จะเป็นอย่างไรครับอาจารย์
อ่าไอ้น้ำเนี่ยก็มีนะฮะ ยังมีให้เห็น
ครับ
นะครับ
คือทั้งหมดเนี่ย
แต่ว่าเราก็ยังห่วงเรื่องดินเนี่ย นะฮะเพราะเกิดอุปราคาในราศีธาตุดินเนี่ยนะฮะ สองสามครั้งอะไรอย่างเนี้ย
ครับ
นะฮะก็มองถึงเรื่องแผ่นดิน
อ๋อ
นะฮะแผ่นดินทรุด เรื่องแผ่นดินไหวอะไรอย่างเนี้ยเรื่องตึก
ครับ
ครับ
เรื่องเสียดินแดนก็ยังอธิบายได้ ดาวอังคารเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ราศีธาตุไฟ อังคารพักเนี่ยมีศึกต่างเมืองมา
อืม
ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับ
ความขัดแย้ง อังคารพักมีศึกต่างเมืองมาอังคารเสริฐนั้นว่าเกิดยุคเข็น มหาชนจะวิกลบังเกิดเป็นนะฮะ
ครับ
มหาชนเกิดเข็นออกฝีตาย จะเจ็บท้องลงแดงตายเสียมาก ความยุ่งยากในมนุษย์สิ้นทั้งหลาย นะครับพระเสาร์พระอังคารท่านพิปรายพักในราศีร้ายจำเพาะมี นะครับ ก็พูดถึงว่าพระอังคารพักในราศีนะฮะเขาก็สาธยายต่อไปเรื่องของการ ปะทะก็ดีความขัดแย้งหรือความเสียหาย เรื่องของอุบัติภัยนะครับ อังคารเนี่ย พักตรงเมษราศีเนี่ยนะฮะก็พูดถึงว่าพระธรณีเนี่ย จะดูดกินซึ่งเลือดคน
ครับ
นะฮะ พระอังคารเนี่ยพัก ในราศีสิงห์เนี่ยนะครับก็มองต่อไปว่าเรื่องของพระสุธา นะฮะพระสุธาก็คือแผ่นดินนะฮะว่าจะแยกออกเป็นสอง
ครับ
นะครับ ซึ่งอังคารเนี่ยเคยพักอย่างนี้อยู่ครั้งหนึ่งในราศีเมษ
ครับเมื่อไหร่ครับ
เมื่อปีเมื่อปีสี่แปด
อ๋อ
สี่แปด สี่เก้า
ครับ
ครับ
นะครับไอ้ตอนนั้นเราก็เอ๊ะพระสุธาจะแยกออกเป็นสอง พวกเราก็ไปคิดกันเรื่องการแบ่งแยกดินแดน
อ๋อ
ทางภาคใต้บ้างอีสานเหนืออะไรก็ว่ากันไป
ครับ
แต่พอเกิดเหตุการณ์จริงปั๊บไอ้ความพยายามแบ่งแยกดินแดนมีนะฮะ
ครับ
ครับ
นะครับแต่มันเกิดที่รุนแรงก็คือการแบ่งเป็นสองฝ่าย
ครับ
อ๋อ
คนไทยกันเองเพราะนั้นเนี่ยในเมื่อตำรามันเตือนไว้อย่างเนี้ย
ครับ
นะครับเออแล้วเราหยิบขึ้นมาพูดนะครับก็ถือว่าเป็นการเตือน
ครับ
ครับ
ฮะ
ในสังคมได้เหมือนกัน
อะไรคือความสำเร็จของโหราจารย์ครับ
ฮะ
คือ
คือโหราจารย์เนี่ย
คือให้คนไม่ประมาทหรือว่าให้หนีเลย
โหราจารย์เนี่ยคือโหราศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่พยากรณ์อดีตปัจจุบัน อนาคตอนาคตเนี่ยมันยังมาไม่ถึงนะครับเพราะนั้นเนี่ยโหราศาสตร์จะใช้ประโยชน์ก็ก็เป็นเครื่องเตือนภัย นะครับแล้วก็สอนให้คนเนี่ย นะฮะเตรียมพร้อม
ครับ
นะครับแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ในคันลองที่ที่ดี
ครับ
ที่ถูกต้องที่ควรนะฮะ คือการก่อเกิดของศาสตร์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นเพื่อสังคมนั่นเอง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโหราศาสตร์ทางชะตาบ้านเมืองครับ
ครับ ครับ
ในปี สองพันสิบสอง เนี่ยนะครับผมเตือนเลยว่าอาจจะเกิดสึนามิเข้ามาทางอ่าวไทย
คนไทย หายจน
เร้าใจแค่ไหนวัดไม่ได้ด้วยขนาด ขนาดเล็กแต่แรง มากกว่าได้ข่าว คือได้คิด โลกวันนี้ฉบับดิจิตอลรายวัน อ่านได้แล้ววันนี้ ทั่วไทย ทั่วโลก โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
อดทนสู้อย่ายอมแพ้ แม้หนทางจะแสนไกล สู้ไป คนไทยไม่เคยทิ้งกัน
ซื้อขายรถอย่างมั่นใจ อย่าให้ใครย้อมแมว อ่าน นิตยสาร รถวันนี้ นิตยสาร รถวันนี้ โดยวัตตะคลาสสิฟายส์
อย่าให้คำว่าไม่มีเวลาทำให้ชีวิตย่ำอยู่กับที่ โลกวันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนังสือพิมพ์พูดได้ โทรดอกจัน สี่แปดสี่เก้า หกศูนย์หกศูนย์ หนึ่ง
อดทนสู้อย่ายอมแพ้ แม้หนทางจะแสนไกล สู้ไป คนไทยไม่เคยทิ้งกัน
หนทางไกลนับหมื่นลี้ ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรก นิตยสารงานวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยมีงานทำ
จากอุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น ผลไม้ที่ปลูกในวัดสวนแก้วได้ล้มตายไปเกือบหมด พระพยอมกัลยาโน ขอเชิญหน่วยงานรัฐบาล กระทรวง ทบวง กรมต่างๆ หรือตำรวจทหารที่พอจะเสียสละได้ มาร่วมแรงช่วยจัดเก็บต้นไม้ที่ตายแล้ว และปลูกพืชผลไม้พันธุ์ใหม่ ให้เป็นแหล่งเลี้ยงดูคนชรา เป็นทุนการศึกษาให้เด็กกำพร้าอีกนับร้อยต่อไป หน่วยงานใดสามารถช่วยเหลือพระพยอมได้ ติดต่อวัดสวนแก้ว โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ สี่